แล้วฝนจะมาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้ อัดคลิปปุ๊บฝนตกปั๊บ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูจับเฉลยมาสัมภาษณ์นะครับผมนะ โอ้โหคือผมกำลังจะขึ้นทำคลิปนะ ฝนตกเสียงโคตรดังนะเลยไม่ได้ทำนะต้องมาอัดใหม่นะครับผมนะ เออ แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลก็ได้เป็นแชมเปี้ยนไปแล้วด้วยนะครับผมนะโอ้ก็เมื่อวานนี้นะครับหนักหน่วงกันพอสมควรนะครับช่องอซอฟนะครับผมนะจับเฉลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์เขาหน่อยแล้วกันนะโหไม่ได้ดูมาตั้งนานนะครับผมนะ ก็จะเป็นคลิปนี้นะครับผมนะ คลิปนี้เนี่ยชื่อคลิปเนี่ยเขาบอกว่า เราขี่มอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์นะครับผมในระหว่างการสอบสวนของทหารอาซอฟนะฮะ รัสเซียนะกำลังโจมตีใกล้โทเลสได้อย่างไรนะครับผมนะ ก็เขาไปจับเฉลยมาแหละนะครับก็มีคำนำนะฮะการปฏิเสธความรับผิดชอบวิดีโอนี้เป็นสารคดีสร้างขึ้นโดย กองพลรบพิเศษนะฮะที่สิบสองอาซอฟนะครับผมนะ แห่งกองกำลังปกป้องชาติยูเครนนะโดยมีจุดประสงค์เพื่อรวบรวมข้อมูลจากผู้ให้สัมภาษณ์แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขานะครับและอธิบายปัจจัยที่หล่อหลอมสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขานะฮะวิดีโอนี้ยังทำหน้าที่เป็นสื่อการวิจัยเพื่อการศึกษาความเป็นจริงในชีวิตของแต่ละบุคคลนะฮะโดยอิงจากประสบการณ์ส่วนตัวและส่วนรวมของพวกเขานะครับผมนะ ผู้เข้าร่วมทั้งหมดในวิดีโอให้ความยินยอมในการถ่ายทำโดยสมัครใจนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงนะครับผมนะคลิป วิดีโอนี้นะครับผมนะ
Передо мной три самокатчика было, и их взорвало.
Были на технике на мотоцикле в составе двадцать девять человек.
Мотоцикл взрывается, и там человек падает, орёт там.
Роботы тебя убивают, нет.
มันเยอะแยะไปหมดอ่ะ นะ มอเตอร์ไซค์ เฉลยขี่สกูตเตอร์ของอาซอฟนะครับก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะว่ามีคนส่งมอบมาเยอะแยะมากมายนะครับ
Ну, выпил, да, и ничего не подписал контракт.
Э, На каких-то патриотических побуждениях?
ทำความรู้สึกรักชาติบ้างหรือเปล่า
Ну, друг, типа, говорит, давай контракт подпишем, я подписал контракт.
เพื่อนผมบอกว่าเซ็น สัญญากันเถอะ แล้วฉันจะเซ็นแต่ เขาก็ไม่ได้
А он не подписал контракт.
ทำนะ
А он не подписал?
Нет.
เขาไม่ได้หรอไม่นะครับ
Подписать контракт вот в России.
ลงนามสัญญาให้รัสเซียเปิด โอกาสมากมายนะครับ
Мне уже как неделю знакомый.
กองพันทหารไรเฟิลแยกที่เก้ามือปืนนะ ครับผม
Два месяца назад, то есть пятнадцатого числа,
วันที่สิบห้าฉันได้ลงนามในสัญญานะครับ
контракт. Ну, лям деньги.
ก็เขาจ่ายเงินให้ฉันหนึ่งล้านเก้าแสน โอ้ จ่ายเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะสิบห้าได้ลงนามในสัญญา
Пятнадцать человек
นะครับ
по контракту. Ну, лям
พวกเขาจ่ายเงินให้ฉันหนึ่งล้านเก้าแสนรูเบิลนะครับ โอ้ อันนี้คือเขาเนี่ยได้เงินมาก่อนอยู่แล้วนะครับ
где-то заплатили мы.
А я вот первого декабря закатился, а он на мотоцикле первого первого приехал.
ขับรถมาที่นี่ ก่อนหน้านั้นเขาก็มาด้วยรถ จักรยานยนต์วันที่สองธันวาฉันคิด
А потом где-то второго декабря ко мне присоединился.
ว่า
И взорвал.
โดนพิชีพชนระเบิดนะ
Ну,
ครับพวกเขาก็มีกันหลายคน
нас много было, накрыло. Не то двадцать четыре, не то тридцать четыре. Нас начали взрывать. Прям уже начали подъезжать.
ขับรถ มอเตอร์ไซค์กันมานะครับ
Я, ну, я оказался, убежал, пока мотоцикл взорвали, потому что
ฉันรอดชีวิตมาอย่างน่าเหลือเชื่อนะ
потом докатился я на самокате второй раз.
Я на самокате, но он у меня сломался, я, короче, ну, у нас пешком.
ตอนแรก ผมขี่สกูตเตอร์นะแต่มันก็พัง
Я на самокате доехал до моста железнодорожного, вот перед наверх.
ไปแล้วนะผม
А остальное пешком. Вот вообще первый, я закатывался, вот забыл сказать, я закатывался первый день. Я, короче, обратно, короче, ушел. То есть передо мной три самокатчика было, и их взорвало.
Что за самокаты?
อ๋อนี่ไง
Ну, я не знаю, ну, черные, но они такие узкие, там.
เขามีภาพ
У меня в городе эти, которые в платьишках ездят, они большие такие, а это маленькие, тонкие такие.
เขามีภาพประกอบด้วยนะ ครับ
Ну, маленькие, обычные.
А скорость какая максимальная?
пятьдесят можно разогнать по прямой. пятьдесят, может, сорок восемь, там, вот так. Ну, колесо прижимать, просто, просто нет.
เคลื่อนที่เร็ว ห้า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
Были на технике на мотоцикле в составе двадцать девять человек.
ครับ ยี่สิบเก้าคนนะครับรวมกันหมดนะครับ
Все двадцать девять на мотоциклах?
Да.
มอไซค์เหรอ ครับใช่ไปที่นั่นแล้ว
Не страшно было ехать на мотоцикле
Страшно на
นะ
сумасшедший?
мотоцикле был, да. Боялся, что начну стрелять и убьют.
มันน่ากลัวมากนะครับ
Но поехал все равно.
แต่คุณก็ไปอยู่ดีฉันต้องไปมีคำสั่ง
Пришлось, команда сказала.
ออกมาแล้วนะครับ
Ну, ты когда шел, о чем ты думал?
แต่ตอนไปที่นั่นคุณคิดอะไรอยู่คุณหวังอะไรอยู่
На что ты надеялся?
Ну что, помочь своей семье.
Ну, понятно, а
ฉันเห็นแต่คุณคิดว่าคุณจะต้องทำอะไรเพื่อสิ่งนั้นคุณได้คิดถึงเรื่องนั้นแล้วหรือยัง
что тебе будет приходиться делать для этого? Об этом ты думал?
Что, стрелять придется.
Мгм.
ฉันคิดว่าฉันจะต้อง ยิง
Стрелял вверх.
ฉันยิงขึ้นไปกลางอากาศ
Попал?
Нет, промахнулся.
ฉันพลาดไปแล้วนะ
Смотри, вот вам говорят, выдвигаемся на штурм, э, двадцать девять человек на мотоциклах.
มีชาย ยี่สิบเก้าคนขี่มอเตอร์ไซค์คุณมีปฏิกิริยาไง
И как отреагировали? О, давай, и поехали.
ประมาณว่าว้าวเยี่ยมเลยไป กันเถอะ
Да, или как? Ну, типа, не было мыслей,
Нет.
ไม่คุณ
что как-то, ну, а, м, ну, обычно на такие опасные дела
เขาพยายาม
е- едут такие бронированные,
สอบถามนะว่าคุณไปที่นั่นได้ยังไงไปเพื่อหวังผลอะไรไปอะไรไงเงี้ย
правильно? Какая-то минимальная защищенность. Сейчас же там эф пи ви, сбросы. Ну, просто, ну как, ну как ты едешь на мотоцикле? Ну, не было мысли, что это ненормально?
Были мысли, что ненормально, что нас отправили на мотоцикле.
Хотел на броне, чтобы отправили, а так на мотоцикле нас отправили.
ฉันอยากนั่งรถหุ้มเกราะมากกว่านะ
Как вообще считаете, это нормально, что ядерная сверхдержава посылает на штурм молодых людей э, на самокат?
Не знаю, не могу там, что ненормально. Там немного это все, вот месяц там без еды, без воды надо сидеть, ни воду, ни еды. Нас же в подвал говорят, вот вы сидите в этом подвале, и мы долго сидим. Вот в последнем подвале дней двадцать пять сидели. Ну, плен нас когда взяли, нас ребята покормили, что нам сигарет дали. Мы успели нам покурить дали, мы просто вот реально. Вот дождь пили первые восемь дней. Ну и самое страшное у нас было, когда нас взорвало, взорвало большой дрон
สิ่งที่น่ากลัวก็คือมีโดรนขนาดใหญ่โจมตีเรานะครับ
возле города Павлова. Когда он нас взорвал, то что нас же мы сюда неделю не пошли, мы там и остались жить.
เราคิดว่าเราจะอยู่ที่นั่นตลอดไปและ ตายนะครับผม
Просили ребят вооруженные ноги, мы пошли, ну, обратно.
ไม่มีอะไร เลยนะ
Ну, то есть можно идти обратно. То есть,
จะบอกว่าเรา อยู่เราถูกบอกว่าเราจะอยู่ที่นั่นแค่เดือนเดียวนะ
они говорили, что вот месяц пробудет.
Месяц пробудете отдыхать.
คุณจะอยู่ที่นั่นเดือนนึง แล้วไปพักผ่อนนะครับผม
Ну, мы чуть-чуть обманули, сказали, то, что мы раненые, можно нас, ну, как
เราโกหกนะครับอืม
уйти отсюда.
เราจะอยู่ที่นั่นได้อย่างไรนะครับผม
Сказали, нас последний раз взорвали, вот, что мы попросили скинуть. И скинули самолет. Ну, взорвало, что она взорвало.
Мы сидели в подвале два дня, ели чисто сухомятку. Нам хот- хотелось двоим попить. Я пошел за водой и нашел воду в поле. Начал
พวกเขาขาดแคลนน้ำนะ
брать, и второй там ну, немножко вышел
ครับ อืม กินแต่อาหารแห้งแต่ไม่มี
оттуда
น้ำกินนะ
и он говорит, опа, говорит, ты кто? Я сказал, я российский военнослужащий. Он меня взял в плен и вниз повел допрашивать.
นี่ไง เนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาอะถูกจับนะเขาบอกว่าเพื่อนๆของคุณคนหนึ่งออกไปสูบบุหรี่เขาพูดว่าไอเวรเอ้ยคุณเป็นใครฉันบอกว่าฉันเป็นทหารรัสเซียเขาจับฉันเป็นเฉลยและนำตัวฉันไปสอบสวนนะ
Боялись выходить. Парни сказали, что мы не будем вас убивать, что вы что вы это делаете.
พวกเราจะไม่ฆ่าคุณนะอืมพวกเขาให้อาหารบุหรี่และน้ำแก่เรา
Покормили, сигарет дали, попить дали.
Медиком
ก็ไปเจอทหารของยูเครนเขาก็
Я и Азов.
ช่วยนะให้นงให้น้ำให้ข้าวกินให้บุหรี่อะไรเงี้ย
Вот сегодня украинский выход из зеленый.
อืม
Что он говорил, если как-то не бегать, да, бежать?
รู้สึกว่าไอ้
Он говорил, через три месяца будете пленные, если будете помогать, вы, мы, короче, пленные говорить не будем.
ไอ้เนี่ยเฉลย ที่ช่อง หน่วยอะซอฟจับ มาเนี่ย จะได้ รับการดูแลรักษาอย่างดีเลย นะ
Он сдаст пленки, будет бить там, будет все,
เออ ถ้าตามที่เขาพูด อะนะ
а сам еле должны расстрелять. Поэтому мы это удивились, что
ผู้บังคับบัญชา ของเราไม่เลี้ยงเราแบบนั้นนะครับ
мы там стрелять правильно.
อืม
Нас если командование так не кормило, не кормили, не водали,
ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำบ่อยนะไอ้คลิปพวกจับเฉลยมาเนี่ย
не знаю, как такие.
นะแต่ก็
А чем занимался наш брат?
ก็ต้อง
Работал
ถ้าอยู่ในสภาวะสงครามเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างนะ
грузчиком.
คลิปแบบแนวแบบมานั่งดูพวกนี้นะ
Я потом
Я работаю.
и
ฉันเป็นช่างสัก
Я на стекле работаю.
Когда шел, подписывал контракт, ты сразу хотел быть штурмовиком или хотел?
ทำร้ายร่างกายแล้วใช่ไหมฉันไม่สนว่าจะที่ไหน
Куда возьмут?
Ну так у тебя, смотри, есть образование
แต่คุณเป็นคนขับรถแทรกเตอร์ โดยการฝึกฝน
тракториста, правильно?
Да.
คุณไม่อยากเป็นคนขับรถเหรอ
Ну, не думал там мехводом пойти, например?
Мехводом нет. Но мехводом они, если меня поставить на БМП, я знаю, что БМП это быстрее разбирает первых.
То есть пошел в пехоту, потому что ну, думал, что там э, безопасно, да?
ไอเอฟ วี
Да.
А хотите, чтобы вас обменяли?
คุณต้องการแลกเปลี่ยนใช่ไหมใช่แน่นอนเรา
Да, очень хорошо.
จะทำนะครับ
Не боитесь, что вас снова сюда отправят?
คุณไม่กลัวว่าพวกเขาจะส่งคุณมา
Ну, если меня обменяют, то я
มาที่นี่อีกครั้งเหรอ แลกเปลี่ยนแล้วผมไม่อยากสู้แล้ว
больше не хочу воевать ничего.
ผมแค่ อยากกลับบ้านนะ
Я хочу только домой.
ครับ
Ну и интересно было вообще, что такое война. Ну, реально, какой-то интерес был, что в армии не было никогда.
ฉันอยากรู้เรื่อง สงครามนะมัน ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอื ม
Ну, я посмотрел, я понял, что это такое.
ตอนนี้ ฉันก็เห็นมันแล้วฉันรู้แล้วว่ามันคือ อะไรนะ
Что такое.
ไม่มีอะไรดีเลยนะฉันไม่ชอบมันนะ
Ну, не знаю, пятьдесят человек, мотоциклисты, вот мы остались живые.
มอเตอร์ไซค์ห้าสิบคนและ คือผู้รอดชีวิต
Если мы там по рации слышали, то каждый день вот погибают наши знакомые, с которыми там, ну, с учебки.
นั่นก็คือทุกๆวัน เราได้ยินนะ เพื่อนจากศูนย์ฝึกอบรมเสีย
Ну, то есть каждый день слышали,
ชีวิตทางวิทยุ
они погибают.
เราเพียงได้ยินว่าพวกเขาตายทุกวันนะ
Ну, бывало такое, что даже стоны в рации слышали. Ходил по Москве, когда видели мы трупы.
มันเป็นบทสนทนาที่ฟังแล้วก็แบบ หดหู่ใจนะ
Когда я шнурки завязывал на, вот, на чем-то мягком, а смотрю, это труп, а смотрю еще один труп, смотрю еще один труп. И когда вот везде вокруг трупы,
ศพเต็มไปหมดเลยนะครับ
мясо, ну, нечего делать просто.
มันก็ไม่มีอะไรดี อยู่เลยครับนะ
Я понял, что ну, война это для меня.
สงครามนะครับ ถ้าคุณจะรบ กันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
Я когда ехал на мотоцикле, просто ну, увидал просто в шоке, когда
ก็คนตายก็ไม่มีวันที่ ที่สุดอะครับ วันวันหนึ่งตายที
мотоцикл взрывается, и там человек падает, орет там, а там ногу оторвало или что.
เป็นร้อยเป็นพันเป็น หมื่นนะ วันหนึ่งเป็นหลักพันนะครับ
Ну, у меня глаза, у меня был приказ только дальше ехать.
สงคราม หลักร้อยหลักพันนะ ครับวันหนึ่ง
Я не мог там не остановиться ничего, потому что если остановлюсь я, то взорвут тогда и меня.
ตายอยู่เรื่อยๆครับ
Дроны много, слышу много.
โดรนมีอยู่ทุก ที่นะ
Птичек очень много, очень много было.
นกพวกมันมีเป็นฝูงนะ
Ну, они нас начали взрывать, взрывать, взрывать.
อืมตีเรา ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำเล่า นะ
Роботы убивать, не мог посмотреть.
Не боишься, что тебя снова сюда пошлют, когда обменяют?
Не хочу уже смотреть его.
ฝั่ง ยูเครนใช้โดรน จัดการรัสเซียเยอะมากครับ
Не знаю, вот. Не хочу я.
จะไม่อยากกลับมาที่นี่อีกนะครับเขาจะรอแลกเปลี่ยนนะครับ
Почему?
เฉลย ศึก
Смысла уже нет идти сюда.
Уже заработал денег, да, пошел.
อืม แล้วคุณได้เงินของคุณแล้วใช่ไหม
Неохота уже воевать там.
ฉันไม่อยากจะสู้เพื่อรัสเซียหรืออะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการนะครับ
Вот еще России там чему-то хотят еще.
Кто тебя ждет дома?
ใครกำลังรอคุณ
Мать.
แม่ของฉันนะ
Как э, мама относилась?
แม่คุณคิดยังไงเกี่ยวกับการที่คุณไปทำสงคราม
Плохо. Слышно.
ไม่มีอะไรดีเลยนะครับ
Разговаривала?
Привет, мама, у меня все хорошо, я порядке.
สวัสดี ครับแม่ฉันสบายดีปลอดภัยดี ครับ
У меня все хорошо.
ทุกอย่างก็โอเค
Надеюсь, скоро вернусь домой.
ฉันหวัง ว่าฉันจะได้กลับไป
Привет, мам, со мной все хорошо, надеюсь, скоро домой вернусь.
สวัสดีครับแม่ฉัน สบายดีฉัน หวังว่าฉันจะได้กลับบ้านเร็วๆนี้นะครับ
Мы очень ну, рады, что мы живы.
เราจะมีความสุขมากที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ
И, и отнеслись к нам очень хорошо, не относятся
เราได้รับ การปฏิบัติอย่างดี
ну, прям хорошо.
ก็เอาง่ายๆนะ บทแบบว่าสรุปเลยก็คือทหารชุดเนี้ย ที่ถูกจับมาเนี่ยนะครับเขาก็ขี่สกูตเตอร์นะไฟฟ้าเนี่ยนะครับเข้ามาในสนามรบนะครับก็ถูกโดรนของยูเครนเนี่ยนะครับโจมตีนะจน แบบตายกันแบบว่าไปเยอะเลยแล้วก็แบบแล้วเขาก็ถูกจับได้นะ
Это маленький тонкий.
อืม เนี่ยมันจะมีภาพอยู่เนี่ยครับ
Купили. пятьдесят
ที่ทหารเขาโดนโจมตีอยู่นะ เออ แต่เพื่อนของเขาเนี่ยก็ เสียชีวิตไปหลายคนนะครับแล้วก็เหลืออยู่น้อยมากๆนะครับ อืมถ้าบทสัมภาษณ์ของคนเนี้ยที่เขาบอกเนี่ยเขาก็หิวน้ำนะเขาเดินออกไปหาน้ำนะแล้วก็ไปเจอของทหารยูเครนเขาเขาถามว่ามึงเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับ เขาบอกเขาเป็นไอ้เนี่ยทหารของรัสเซียอะไรเงี้ยนะครับก็เลยถูกจับเป็นเชลยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะครับผมนะเออที่ทหารสองสามคนตรงเนี้ยนะก็ได้รับการปฏิบัติในการดูแลอย่างดีนะครับผมนะ อืม